เพื่อนบอกให้ตื่นตี 3:30มาแต่งหน้าจ้า เพื่อนบอกว่าแต่งตัวนาน ปะตี 5เสร็จกันเรียบร้อยทุกคนนะคะ เรียกแก๊ปมารับที่หน้าบ้านเลยจ้า แก๊ปมารอแล้ว มาถึงสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะคะ เวลาตี 5:29 นาทีค่ะ
อุ้ยทำเวลาได้ดีมากๆอ่ะ
ขึ้นรถเลย ไหนอะไหนอะ
อ่ะ รถไฟออกตี 5:30 นาทีนะคะ เกือบมากันไม่ทันนะคะ วิ่งกัน เฉียดฉิววิบวิววิบวิวไปเลยค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ กลัวรถไฟไม่รอนะคะ ก็รอนะคะ
ฉันว่าพวกเราอ่ะ
ถึงสถานีรถไฟมหาชัยแล้วค่ะ อ่ะ ขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานนะว่ามาถึงแล้วนะจ๊ะ นี่เป็นตลาดสดสนามชัยนะคะ ของทะเลเยอะมากค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ท่าเรือ มหาชัยนะคะ คุณป้าบอกว่าเดินมาเลยจ้ะอีหนูเจอหอนาฬิกาสูงๆนั่นแหละท่าเรือ ท่าเรือก็ราคาค่าขึ้นนะคะ คนละ3 บาทเท่านั้นจ้ะ ไปกันเลยค่ะ ข้ามแม่น้ำท่าจีนนะคะ บรรยากาศดีมากจริงๆค่ะ สำหรับใครที่เมาเรือนะคะ ไม่ต้องกลัวเมาเลยค่ะ เพราะดิฉันก็เป็นคนเมาเรือค่ะ แต่ว่าการข้ามเรือเนี่ยใช้เวลาน่าจะไม่ถึง3 นาทีนะคะ ไม่ทันเมาเลยค่ะ ถึงฝั่งแล้วค่ะ เรากำลังจะไปที่ ท่าเรือ ท่าฉลอมนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ของแม่น้ำท่าจีนจ้า เพื่อที่จะเดินทางไปสถานีรถไฟ บ้านแหลมค่ะ มาค่ะ เดินไม่ไกลจากท่าเรือนะคะ เราก็จะมาถึงสถานีรถไฟ บ้านแหลมแล้วค่ะ ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีค่ะสำหรับการเดิน ถึงแล้วค่ะ สถานีรถไฟบ้านแหลมนะจ๊ะ อันนี้เป็นเวลาการเดินทางและค่าบริการนะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะ ออกเดินทางกันเวลา 7:30 นะคะ ค่าตั๋วรถไฟก็คนละ 10 บาทเท่านั้นจ้า ขอนำเสนอตรงนี้เลยนะคะ ระหว่างรอรถไฟนะคะ เราก็มาถ่ายรูปกันนะคะ เป็นจุดชมวิวแม่น้ำท่าจีนจ้า วิวดีมาก รถไฟมาแล้วจ้า ไปค่ะ ขึ้นรถไฟกันค่ะ สถานีต่อไปนะคะ เราจะไปสถานีแม่กลองนะคะ ไปกันเลยจ้า
แต่นั่งฝั่งเนี้ยแสงดี
สวัสดีจ้า วันนี้เรามาตลาดลมพดเฮ้ย
ลมแหก
เอ้ยลมหุบเฮ้ย ถูกแล้ว ตลาดอะไรนะ อะไรนะมารู้
ตลาดร่มหุบ แม่กลองสมุทรสง
ไม่สมุทรสงคราม
อ่า
เดี๋ยวจะไปดูข้างในตลาดกันว่ามีอะไรบ้าง
เป็นมุกที่ไม่ได้นัดกันมาเลยนะจ๊ะรู้เลยนะคะ
ไปเลยจ้า
เช้านี้ขอเติมพลังด้วยข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู ข้าวหมูกรอบนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่มีแรงเดิน ในตลาดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีของสด ผักสดนะคะ พริก มะเขือ กระเทียม หลากหลายนะ ดูสิ กล้วยก็มีนะคะ สับปะรด หัวหอม กระเทียม พริกไทย มะนาว เต็มไปหมดเลยจ้า อ่ะ หมูเหมอนะคะ ผักสด ทางเดินนะคะ ก็จะเป็นช่องของทางรถไฟนะคะ ซึ่งจะค่อนข้างแคบนิดนึง จะเดินได้ประมาณ 1 คนถึง 2 คนเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเดินแซงนะคะ ต้องมี skill นิดนึงค่ะ อ่ะ เจอทางว่างข้างๆนะกระโดดกระดึงกระดึง อ่ะ แซงจ้า เห็นไหมคะ skill ในการแซงของดิฉันนะคะ เสื้อผ้าเขาก็มีนะคะ สีสันสดใสเลยจ้า เราจะเดินจากหัวตลาดไปท้ายตลาดก็ไม่ค่อยไกลนะคะ อันนี้นะคะ ข้ามถนนมาก็จะเป็นสถานีรถไฟแม่กลองจ้า อ่ะ น้อยเบเกอรี่นะคะ อันนี้มาตามคำร่ำลือนะคะ เขาว่ากันว่าร้านนี้นี่ขนมอร่อยมากค่ะ โดยเฉพาะนะคะ เค้กฝอยทองนะคะ ที่มีฝอยทองอยู่บนเค้ก เอ๊ะ ยังไง เอ๊ะ นั่นไง เขียวๆ เหลืองๆ นั่นไง จะบอกว่าอร่อยมากนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ ซึ่งพวกเราก็ไม่พลาดค่ะ อร่อยมากค่ะ มาแล้วค่ะ ช่วงเวลาแห่งความหวาดเสียวค่ะ ใครที่พาลูกกระเด็กเล็กแดงมานะคะ ต้องระวังให้ดีเลยนะคะ เพราะตรงนี้นะคะมีความอันตรายนิดนึงนะ ต้องจับเด็กให้ดีนะคะ ให้อยู่ภายในเส้นแดงนะคะ ที่เขาขีดเอาไว้เนาะ ถ้านั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็จะไม่เกิดอันตรายใดๆ สามารถชมรถไฟได้อย่างใกล้ชิดเลยจ้ะ แต่สังเกตว่านะคะแม่ค้านะคะเขาจะหุบร่มเฉยๆนะคะ ส่วนของที่วางข้างๆรางรถไฟเขาไม่ยอมเก็บนะ มันหวาดเสียวมาก กล้วย โอ้ my god มันไม่ใช่กล้วยรมควันนะคะ มันเป็นกล้วยลมฝุ่นนะจ๊ะ แต่ก็ หาไม่นะ เพราะว่าเราก็บอกกล้วยจริงเนาะ และนี่ล่ะค่ะ ตลาดร่มหุบนะคะ แล้วก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะ ขอฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการเที่ยวในครั้งนี้และครั้งหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ